ลง YouTube วันนี้มาเที่ยวปราสาทตาเมือนทมนะครับ เป็นปราสาทเมืองต่ำ จะมีน้ำสี่มุมเลย มีสระ สี่มุมเลย สระเป็นรูปตัว L สวยครับสวย นี่นะ อันนี้เป็นปราง5ยอดนะครับ อันนี้ยอดที่ตัวนี้พัง1 2 3แล้วก็4 4นู่นแล้วก็อันที่5นี้พังนะครับ ตามกาลเวลา อันนี้เป็นประตูนะเดินรอบ สระ ทางเดิน น่าเที่ยวครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับอยู่ไม่ไกลจากเขาพนมรุ้งนะครับ ดูเขาพนมรุ้งเสร็จก็มาเที่ยว <coughs> ขึ้นแล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมาทางไอ้ปราสาท ตาเมือนทม สวยครับ อยู่ไม่ไกลกันครับ นี่ครับ ปรางที่ห้าอันนี้พังผุพังตามกาลเวลานะครับ นี่ ถ้ามันไม่พังก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่ครับมันจะ ทั้งหมดมันจะมีนู่น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สาม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี่สี่แล้วก็ อันห้าที่มันชำรุดที่มันทรุดโทรมพังเนี่ยครับ ถ้าไม่พังก็จะปกติอย่างนี้นะครับ สระก็จะมีสี่มุมเป็นรูปตัว L สวยงามครับสวยงาม ถ้ามาช่วงเย็นได้ก็จะดีครับอากาศไม่ร้อน ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ ร่มรื่นดีครับมาร้อนก็ได้ต้นไม้เยอะ มาช่วงไหนก็ได้ วันนี้มานี่เข้าฟรีนะครับเขา ถามกันแล้วก็บอกให้เข้าฟรีช่วงเทศกาล ครับพาลูกหลานมาเที่ยวได้ครับ น้องไปไหนล่ะ เหรออ๋อนี่ครับปางห้ายอดใช่ไหมหนึ่งสองสามนี่ปางห้ายอดในอันที่ห้านี้ มันพังเห็นไหมหนูขึ้นไปดูยัง
ไม่มันพังแค่ตรงยอดอะ
มันไม่ใช่พังตรงยอด เห็นไหมคือถ้ามันไม่พังมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะพังมันรูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมีประตูแบบนี้เข้าใจไหม ก็มันผุพังเข้าใจไหมมัน คือเรียกอะไรมันกาลเวลามันเยอะเข้าใจไหมเออ หนูก็ เห็นไหมหนูก็ดูเห็นไหมตรงกลางที่มันนี่เห็นไหมนี่จะเป็นไงเห็นไหมตรงกลางนี่เห็นไหมตรง นั้นอ่ะเออ สวยอันนี้สวยสวย มันสวยคนละแบบกับเขาพนมรุ้ง